สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Pocket Edition Hardcore นะฮะกันต่อก็กลับมากับบ้านหลังเดิมนะฮะที่เรายังสร้างกันไม่เสร็จจาก part ที่แล้วก็ยังคงเหมือนเดิมนะฮะมีแค่พื้นที่เสร็จแล้วนะฮะส่วนอย่างอื่นเนี่ย เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะฮะก็ตอนแรกว่าจะไปทำหลังไมค์ละแต่ว่า หลังไมค์เราก็ไม่ว่างไงหลังไมค์เราก็ไม่ว่างไม่มีเวลาเล่นเลยนะครับเวลาที่ผมเล่นเนี่ยก็คือเป็นเวลา ตอนเช้านะฮะตอนที่นั่งรถสองแถวไปโรงเรียนนะครับซึ่งมันใช้เวลาประมาณ30นาทีนะฮะผมก็ใช้เวลาตรงนั้นเนี่ยเล่นเกม Minecraft นะฮะก็ไปฟาร์มของตัดไม้นะฮะก็ไม่ได้เล่นแบบจริงๆจังนะฮะไม่ได้มาสร้างแบบจริงจังเลยนะครับก็จะเห็นว่านี่ฮะ เราจะให้ดูนะครับจากภาพมุมสูงที่เราไปทำการถางป่ามานะครับจากตอนแรกที่มันก็ไม่ได้ถางเยอะอะไรขนาดนี้นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ย บอกเลยว่า จัดเต็มมากนะฮะถางไปครึ่งป่าแล้วตอนเนี้ยนะครับก็อย่างที่เห็นฮะ ฝีมือของเรานะฮะในการถางป่านะมีใบไม้อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ เราจะทำการซูมฟาฟนะฮะก็จะเห็นว่ามีใบไม้นะฮะลอยอยู่เพิ่งตัดสดๆใหม่ๆนะครับนั่นแหละฮะเป็นฝีมือเราเองนะครับโอเคก็ตอนนี้เนี่ย ตัดไม้มาเยอะพอสมควรนะฮะก็น่าจะเพียงพอต่อการสร้างบ้านนะครับเพราะว่าไม้ที่เราตัดมากันเมื่อ part ก่อนๆเนี่ย หมดแล้วนะฮะไม่รู้ว่าใช้เปลืองอะไรมากมายนะครับทำแค่นี้ก็หมดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างกันต่อให้มันไม่เสร็จครับเพราะว่า คงต้องไปสร้างหลังไมค์ต่อแหละแต่วันนี้จะมาสร้างให้ดูกันต่อนะเพราะว่าเรา ไม่ลงคลิปกันมา นานมากนะฮะหลายวันเลยที่ไม่ได้ลงคลิปไม่ว่าจะเป็น Minecraft หรือว่า Terraria นะครับ โอ้กระจกเรานี่จะมาทำอะไรเยอะแยะวะเนี่ยโอเคนะครับเราจะ เก็บไม้ไว้ด้วยนะฮะไม้เราไปตัดมาซะหมดป่านะครับแล้วก็เนี่ยไปขุดกาวเวลนะฮะเอามาตกแต่งบ้านนะครับ ประมาณนั้นนะที่ผมไปฟาร์มของมานะครับที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายเดือนหลายวันนะครับ โอเคเราจะทำเป็นกระจกแผ่นนะฮะเพื่อความสวยงามอร่ามแท้และตะลึง โอเคนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยสำหรับ กระจกหน้าต่างนะฮะก็จะเป็นสองชั้นนะครับ2ชั้น เอาวางผิด เสียดายแบบนี่ทุบแล้วก็หายเลยนะครับไม่มีกลับมานะครับ โอเคสวยป่ะ สวยนะฮะ บ้านเรานะครับเราบอกว่าสวยก็ต้องสวยนะ โคตรเผด็จการ โอเคจัดไปนะครับช่วงนี้ก็ม.3 คงใกล้จะสอบแล้วนะฮะหลังจากที่เราคุยกันไปในคลิปที่แล้วว่า ม.3 กับม.6 ใกล้จะสอบนะตอนนี้ก็ ก็ใกล้เข้ามานะฮะวันนี้เป็นวันอะไรวะ วันพฤหัสนะครับซึ่งคลิปนี้ก็คงจะลงประมาณ วันเสาร์ ไม่ <laughs> ขนาดนั้นน่าจะเป็นวันศุกร์พรุ่งนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเนี่ยเพราะว่า Terraria เราก็ยังไม่ได้ลงนะครับถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อวานก็ยังลงไม่ได้เลยนะฮะก็อินเทอร์เน็ตครับผมเป็นปัญหาโคตรๆเลยนะฮะ ก็รู้สึกว่าจะสอบโอเน็ตวันเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะสำหรับม.3 แล้วก็ม.6 นะฮะ ก็ขอให้ตั้งใจนะฮะอ่านหนังสือนะครับติวไปให้เรียบร้อยนะฮะที่โรงเรียนเขาจัดให้ติวก็ติวไปนะครับแล้วก็ตั้งใจเอาความรู้เนี่ยไปสอบนะฮะ ประมาณนั้นนะก็ขอให้ทุกคนสู้ๆครับผมก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วนะฮะจุดการสอบโอเน็ตม.3 นะครับซึ่งก็ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากนะฮะเพราะเราไม่ค่อยตั้งใจเรียนนะครับ <laughs> ตอนม.ต้นก็ตั้งใจเรียนนะแต่ก็มันก็ยากว่ะ นะฮะก็เลยผลออกมา ก็ได้อย่างที่เราทำอะฮะเราทำยังไงมันก็ได้อย่างนั้นนะฮะดีไม่ดีมันขึ้นอยู่กับที่ตัวเราทำนะครับ รู้สึกมันจะมืดอีกแล้วเหรอนะฮะฝนตกนี่แบบ นะมันเหงาจริงๆเลยฮะ ถึงฝนจะตก ถึงฟ้าจะร้อง แค่ได้เห็นหน้าน้องพี่ก็สบายสบาย เพลงนี้ใครร้องวะรู้สึกว่าจะเป็นนักร้องที่เก่ามากแล้วนะฮะ เป็นนักร้องแบบ ยุคเก่าอ่ะ <laughs> เป็นนักร้องลูกทุ่งยุคเก่ามากนะเพลงนี้ โอเค ค่อยๆวางนะคือมันวางยากนิดนึงเพราะมันแผ่นเล็กนะครับ ปึ๊บก็ค่อยๆวางไปทีละแผ่นปึ๊บอย่างนี้นะฮะ นั่นน่ะ นั่นน่ะโอเคนะครับ นี่ นี่ นะแล้วก็ วางยากไว้ยาก <laughs> ให้มันออกแบบบ้านวะ <laughs> อยากเห็นหน้ามันมากเลย เดี๋ยวตบให้หัวแตกนะครับผม ก็เราเองนะตบตัวเอง <laughs> ตบหัวตัวเองแบบโอเคฮะก็เสร็จไปอีกด้านหนึ่งครับก็เหลืออีกนิดนึงนะตรงนี้ โอเคนะตอนนี้เราก็ใส่ระบบประตูอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะฮะเวลาเดินก็แบบ ปั๊บหน้าเรียบร้อยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะทำเป็นทางลงแบบพิสดารนะครับก็คือเนี่ยครับเราจะลงแบบทางตรงนะฮะกระโดดลงไปเลยนะฮะถึงไวดีนะครับตรงนี้ก็จะทำเป็น เหมือนระเบียงนะฮะในการที่กระโดดลงไปแบบรวดเร็วนะฮะเพราะว่าถ้าเราจะเดินลงเขาเนี่ย ปีหน้าก็ไม่ถึงนะฮะมันสูงซะเหลือเกินเรามาสร้างบ้านซะแบบ สูงเสียดฟ้านะฮะก็เลยต้องทำทางที่มันลงได้เร็วที่สุดนะฮะก็คือทางนี้นะฮะโดดลงไปจุ้มลงน้ำนะครับปลอดภัยแล้วก็ไปตัดไม้นะฮะก็ เดี๋ยวต้องทำทางขึ้นที่มันง่ายกว่านี้นะฮะเพราะว่าเราเดินอ้อมไกลมากนะกว่าจะเข้าบ้านได้นะครับโอเคตอนนี้เรา ใส่กระจกเรียบร้อยนะฮะเหลือหลังคา <laughs> นะฮะฝนตกนี่น้ำท่วมบ้านแน่นอนนะฮะก็วันนี้ฝนก็ตกด้วยนะครับที่ภูเก็ต เป็นอะไรที่แปลกบ้านแปลกเมืองเขานะฮะ ที่อื่นเขาแบบ หนาวนะฮะหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าตอนนี้อีสานหนาวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอากาศมันช่างแปรปรวนซะเหลือเกินนะครับ โอเค ก็เอาเป็นว่ารักษาสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะครับ ยิ่งคนที่ จะสอบโอเน็ตเนี่ยยิ่งต้องรักษาสุขภาพนะ เดี๋ยวแบบไม่สบายวันสอบนี่จะ ชิบหายนะครับ <laughs> ชิบหายเลยนะ กระจกเรานี่ทำมาเผื่อชาติหน้าเลยไหม สร้างบ้านอีก10หลังก็ยังใช้ได้นะครับ กระจกเนี่ย <laughs> เยอะซะเหลือเกินนะครับโอเคครับ เราจะ ทำการเคลียร์พื้นที่นะฮะ ยกเว้นกล่องตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์ทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า เราขี้เกียจเก็บนะครับผม ก็กล่องก็เอา <laughs> รอยเป็นอนุสรณ์ตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะ ส่วนพวกเฟอร์นแนนเนี่ยเราจะไปสร้างเป็นมุมแบบ มุมห้องครัวนะ ผมว่าห้องตรงนี้น่าจะดีนะ เพราะว่ามันก็น่าจะเหมาะดีนะห้องนี้ นะครับ ตรงนี้เป็นห้องครัวน่าจะดีนะครับ เอาว่า ออกแบบ เดี๋ยวค่อยออกแบบแล้วกันนะ ตอนนี้ก็ วางๆไปก่อนนะครับ 3 เตา 4 เตา 4 เตาพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย นะครับ กดย่อตัวแล้วก็วางปุ๊บนะครับ มันจะวางได้นะฮะ นี่นะครับ ถ้าเราไม่กดมันก็จะกดเข้าแบบนี้ เผื่อใครที่ไม่รู้นะฮะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะรู้กันหมดแล้ว นะโต๊ะคราฟ2อันก็ใส่ไปนะครับ ใส่แบบนี้ไปเลยนะครับ อย่าไปซีเรียส สวยงามนะครับ นะ สวยไม่สวยช่างมัน เราบอกว่าสวยมันก็ต้องสวย มันเช้าหรือมันมืด มันมืดนี่หว่า โอเคนะ ตอนนี้ฟ้ามืดครึ้มนะครับผม ถ้าเรานอนเนี่ยฝนจะหยุด เราจะนอนดีไหม นอนดีกว่าฮะ ตอนนี้ ฝนมันตกหนักซะเหลือเกิน นอนต่อไปนี่ตัวเปียก <laughs> นอนกลางฝนโคตรอุบาท โคตรอนาถนะฮะ ฟรึมนะฮะ พบกับเช้าวันใหม่ที่สดใสกว่าเดิม เนาะนะฮะ ก็ตอนนี้เนี่ย ที่โรงเรียนผมนะครับ นักเรียนชั้นม.ต้นเนี่ยก็จะเข้าค่ายพักแรมนะ ลืมเล่าให้ฟังได้จังใดนะครับ ก็ จะมีการเข้าค่ายของเด็กนักเรียนม.ต้น หัวเกรียนนะฮะ ลูกเสือเนตรนารี ยุวกาชาด บำเพ็ญประโยชน์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็จะเข้าค่ายกันอย่างสนุกสนานเพลิดเพลินบันเทิงใจ นะครับ ก็ค่อนข้างจะคิดถึงเลย เห็นเด็กๆเขาแบบ สนุกสนานกันนะฮะ คิดถึงนะครับ คิดถึง ช่วงเวลา ที่ยังเป็นเด็กนะ ตอนนี้แก่แล้วนะครับ แก่จนไม่รู้จะแก่ยังไงแล้วนะ ก็ทำได้เพียงคิดถึงนะฮะ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ นั่นนะ เป็นเพลงอยู่แล้วคนเรา นะฮะ เจ้าบทเจ้ากลอนจริงๆเลยเรานี่ ก็ผมจะใช้สแลบนะครับ ในการทำเป็นพื้นตรงนี้ ใครไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าการใช้สแลบเนี่ยมัน ข้อเสียคือมันวางท็อตไม่ได้ครับ มันวางท็อตไม่ได้ แต่ว่ามันสวยนะครับ แค่นั้นแหละ มันสวย <laughs> นะครับ เราเป็นคนง่ายๆครับผม หน้าง่ายๆนะครับ ก็จะวางไปอย่างนี้ฮะ วางเป็นแนวยาวไปเลยนะครับ แล้วผมก็จะใช้ สแลบหินนะฮะในการตัดนะครับ เพื่อความสวยงามอลามแท้แลตะลึงนะครับ นะ วางผิดแบบ double นะฮะ ผิดแล้วผิดอีก นี่ ปึ๊บ แล้วก็วางดีๆนะ นะครับ วางยากเลยแต่เล่น Minecraft มาก็เป็นชาติแล้วก็ยังเล่นไม่คล่องเลยนะครับ มันคือความเทพส่วนบุคคลนะฮะ ห้ามลอกเลียนแบบ ฮึบ ฮึบ นะฮะ ถ้าเป็นคนอื่นนี่วางปุ๊บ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 ไปแล้วนะ แต่เราไม่ใช่คนอื่นไง เราคือเราไงฮะ เราก็อย่างที่เห็นครับ ค่อยๆวางทีละติดทีละติด เหมือนเด็กเพิ่งหัดเล่นใหม่ <laughs> นะครับ โอเค ก็ค่อยๆวางไปครับ นั่นนะ วางผิดอีกแล้ว คนเราเนี่ยมันก็อย่างนี้แหละฮะ โอเคครับ วางกันต่อไปนะฮะ นั่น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 โคตรเซ็งครับ เวลาวางผิดเนี่ย อึ๊บ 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 โอเค นะครับ ค่อนข้างจะสวยเลยนะ สวยไหมไม่รู้ แต่ที่รู้เราบอกว่าสวยก็ต้องสวย นั่นน่ะ อะไรกันนักกันหนา <laughs> วางผิดบ่อยซะเหลือเกิน อันสุดท้าย สุดท้าย ฉันขอเอ่ยคำสุดท้าย นั่นนะ เป็นเพลงอีกแล้วคนเรา โอเคฮะ ต่อจากนั้นเราจะใช้ cobblestone <laughs> รู้สึกคิดคำพูดไม่ออก คิดคำว่า cobblestone ไม่ออก โอเคฮะ เราจะใช้ cobblestone เป็น slab นะครับ โอเคนะฮะ ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ หน้านะครับ ก็จะเป็นพื้นหินบางส่วนนะฮะ เราก็จะทำเป็นทางไปแบบนี้นะครับ ปึ๊บ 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 สวยปะวะ สวยปะ ตรงนี้ออกดีปะ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราลองทำไปก่อน เดี๋ยวมาแก้งานทีหลังก็ได้นะครับ ไม่เสียหาย ฮึบ โอเค ต่อยาวๆครับ <laughs> ต่อยาวๆ ยาวๆ โอ้ ทำไมมันต้องสะดุดด้วยฮะ นะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ น่าจะดีกว่านะครับ แบบนี้ ฮึบ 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 อ่ะ มันดูเป็นมิติยังไงไม่รู้นะ เนี่ยมันดูเป็นแบบมิตินะฮะ ผมว่าสวยเลยนะ ในสายตาผมอะสวย คนอื่นช่างมันนะฮะ <laughs> โอเค ซอมบี้ที่ไหนมาโฮกโฮกฮักฮักแถวนี้วะ ซอมเบ้ ซอมเบ้ in your head ไหนเอ่ย นะครับ ได้ยินเสียงแล้วมันไม่สบายใจ ปึ๊บ ฮัลโหล ปึ๊บ ไม่เห็นมีใครเลยครับ คิดเองหรือเปล่าเรา มันได้ยินเสียงจริง ไม่ได้โม้ อุ้ย ตกใจ เฮ้ย ทำไมมันไม่โดนไฟ หรือว่ามีเกราะ What the โอ้ มีเกราะทอนด้วยฮะ แบบนี้ก็สวยครับ เราต้องการเกราะพอดีเลย ตอนนี้เราไม่มีชุดเกราะนะฮะ โอ้ ตาย ตายโคตรยาก โอเคนะฮะ ได้ชุดเกราะฟรีมาใช้นะครับ เป็นชุดเกราะอะไรบ้างเอ่ย เป็น Thorn 1นะฮะ Fire Protection กันไฟ Thorn 1อีกครับ Aqua Affinity เนี่ยก็คือจะเป็นการขุดบล็อกใต้น้ำจะเร็วขึ้นนะฮะ ประมาณนั้นมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ Thorn จะเป็นการสะท้อนการโจมตีนะฮะ เวลาใครตีเราเนี่ย มันจะสะท้อน damage เหมือนที่เราตีเมื่อกี้ฮะ นอ โอเคครับ ก็ว่าแล้วก็ลืมทำตัว enchant ว่ะ เดี๋ยวค่อยทำนะ ตอนนี้เราคงยัง ไม่พร้อมเท่าไหร่ที่จะทำพวกโต๊ะ enchant นะฮะ ฮึบ โอเค ปั๊บ หน้านะฮะ มาทำบ้านของเรากันต่อนะครับ ผมว่าใช้ได้เลยนะ ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะฮะ จากนั้นก็จะเอาไม้อีกเช่นเคยนะครับ อาจจะดูมั่วๆนิดนึงฮะ เรา ไม่ซีเรียสอยู่แล้วครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ปึ๊บ ปึ๊บ ผมจะทำชั้น2เนี่ยนะ ทำเป็นบ้านใหญ่ๆไปเลยนะครับ เหมือนในเมื่อก่อนอ่ะ ผมจะชอบสร้างบ้านใหญ่มากนะ เมื่อก่อนอ่ะ ที่ยังไม่เริ่ม cast เกมเลย ที่เริ่มเล่น Minecraft ใหม่ๆนะ ผมจะชอบสร้างบ้านแบบบ้านใหญ่ๆนะฮะ ทำแบบอลังการงานสร้างนะ ทำจนเพื่อนบอก โอ้โห มึงไป cast เกมเลยดีกว่านะฮะ คือที่มา cast เกมได้เพราะเพื่อนบอกนะครับ เราไม่ได้คิดจะมา cast เอง เราแค่ดูแล้วก็สนุก แล้วก็ เพื่อนก็บอก มึงก็ลอง cast ดูนะครับ เราก็เลยมา cast เกม <laughs> นะ มาเล่าประสบการณ์ไปด้วยนะ โอเคครับ สร้างบ้านกันต่อไป นะครับ ที่มา cast ได้นี่เพราะเพื่อนเลยเนี่ย ไม่มีเพื่อนนี่ไม่ได้มาถึงขนาดนี้ จะบอกให้ นะครับ เพื่อนก็อยู่ที่โรงเรียนเก่านะครับ ที่จังหวัดอุบลนะครับ ก็ จากเพื่อนมานะฮะ มา อยู่ภูเก็ต เยี่ยมมากครับ เป็นเพื่อนที่ดีนะฮะ แต่ก็ยังคุยกันตลอดนะครับ เราเป็นเพื่อนก็เพื่อนก็ยังเป็นเพื่อนเสมอนะครับ ถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่เราก็ยังคุยกันได้นะ ยังมีมิตรภาพเหมือนเดิมนะฮะ เนาะนะครับ เขาเรียกเพื่อนแท้นะฮะ นั่นแน่ เพื่อนแท้ เพื่อนแท้ real friend เฮ้ย นะครับ วางผิดแล้วมันก็เหนื่อย <laughs> เหนื่อยเพราะวางผิดนะฮะ นี่นะฮะ สวยงาม เอาหมด กำนะครับ เยี่ยม ฮึบ สักหนึ่งอันนะฮะ โอเค ก็ วางให้เรียบร้อย นึบ นับ นับ นึบ โอเคนะฮะ เสร็จแล้ว บ้านเราไม่ปักไฟเลยเว้ย โอ้โห ไม่กลัวตายเลยใช่ไหม เผื่อมีตัวอะไรมาเกิดจะทำยังไง นะ ปักไฟบ้างก็ได้ นะครับ ก็เราจะปักตาม cobblestone นะฮะเราจะปักให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะ ปักแบบมีวินัยนะครับผมจะได้ไม่รกสายตา มันก็รกอยู่ดีแหละ ก็ปักไปเถอะนะปักไปงั้นแหละ นะครับปักไว้ก็ มันไม่ได้รกอะไรมากมายหรอกมันแค่ท็อตนะฮะ ทำให้บ้านเราสว่างก็พอแล้วนะ ถ้าเราปรับภาพลงนะครับปรับ brightness surf นะครับ ภาพมันก็จะดูสวยสมจริงมากขึ้นนะผมว่า คือมันจะมีมิติมากขึ้นอ่ะมันจะไม่สว่างเกินไปนะฮะ แต่ปกติเราก็ <laughs> เราชอบเล่นแบบสว่างอยู่แล้วนะเนี่ยมันจะแบบภาพดูมีมิติมีแสงมีเงานะฮะ เนี่ยเห็นปะ มีแสงมีเงาถ้าเราปรับภาพขึ้นมันจะเป็นไง ปึ๊บ มันก็จะแสงเงาลดลงนะฮะ โอเคปรับลงบ้างก็ได้แล้วกันนะฮะเผื่อแบบคิดถึงวันเก่าๆที่มันยังไม่มีให้ปรับเนี่ยเมื่อก่อนมันไม่มีนะมันเพิ่งมามีเวอร์ชั่น 0.10 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับว่าแต่เราจะทำบันไดตรงไหนดี บันไดเหรอ ตรงนี้ดีวะ ตรงนี้ผมว่าน่าจะใช้ได้อยู่นะเพราะว่ามัน น่าจะเหมาะนะครับโอเคเราจะทำตรงนี้เป็นบันไดแล้วกันนะครับ ซึ่งก็ทุบออกครับ <laughs> เพิ่งวางก็ทุบแล้ว pickaxe เราจะทำเป็นบันได2ชั้นนะ2ช่องนะฮะเพราะว่าช่องเดียวมันเล็กเกินนะครับเดินแล้วมันติดเดินไม่ค่อยจะขึ้นนะครับ ก็ควรจะทำสัก2ช่องเป็นอย่างต่ำนะ โอเคครับทำบันไดออกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บันไดอยู่นี่ <laughs> หาไม่เจอ หาไม่เจอเฉยเลย ปึ๊บปึ๊บอ้าวไม่ได้วะ ไม่ได้วะ ไม่ได้ก็ไม่ได้สิครับ ไม่ได้ก็ไม่ได้สิครับ ต้องงี้ดินี่นะฮะแล้วก็ใส่ แบบนี้นะครับ แบบนี้ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบนะครับ แล้วก็ หมดแล้ววะ เอาไม้นี้ก็ได้ โอเค ปึ๊บ อ่ะก็มาถึงตรงนี้พอดีเลย นะครับก็ค่อนข้างจะ ใช้ได้นะฮะเดินขึ้นก็ อ้าวติดหัว <laughs> ติดหัวเฉย ทุบออกอันนึงนะฮะจะได้ไม่ติดหัว หรือเปล่ายังติดอยู่ไหม อ่ะไม่ติดแล้วนะฮะก็ ใช้ได้ครับเป็นช่องเล็กๆก็เดินออกมาตรงนี้แล้วก็เลี้ยว พอดีเป๊ะนะฮะ โอเคออกแบบได้ สวยงามนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นภาพ บรรยากาศชั้นบนนะครับซึ่ง เกือบติดเมฆ <laughs> เกือบติดเมฆอีกนิดเดียวนะฮะลองต่อขึ้นไปดิมันอีกกี่บล็อกมันถึงจะสุด เปิบเปิบเปิบ เปิบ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  หมดแล้วว่ะ หมดแล้ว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  เปิบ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  เดี๋ยวนะฮึบ ฮึบโอ้อีกสูงอยู่นะฮะ อีกสูงอยู่ก็น่าจะทำหลังคาได้พอดีแหละ นะครับ ดูฮะพอเราปรับ ความมืดนะฮะ brightness ต่ำสุดเนี่ยมันจะดูแบบภาพดูสมจริงนะฮะ เวลามืดนี่ก็มืดสนิทเลยแต่ถ้าเราปรับ brightness ขึ้นมันก็จะดูฮะมันจะสว่างขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ผมว่าเราปรับกลางๆดีกว่าเนาะจะได้ดูภาพมีมิติ นะครับมีแสงมีเงา นะสวยค่อนข้างจะสวย โอเคนะครับแล้วก็กลับ เหมือนเดิม โอเค มันปักท็อตได้ปะวะ เอาปักได้เหรอ เมื่อก่อนปักไม่ได้นะถ้าเป็น slab เนี่ย ตอนนี้ปัก ท็อตบน slab ได้แล้วนะฮะ ก็ดีเลยครับเราก็จะได้ไม่ต้องเปลืองไม้เยอะนะฮะ ใช้ slab ดีกว่าเนาะ ปักท็อตก็ได้แล้วก็สวยกว่าด้วย ประหยัดด้วยนะฮะแล้วก็ monster เกิดได้ปะวะ ไม่แน่ใจว่าเกิดได้เปล่านะฮะสำหรับพื้น slab โอเคก็ถือว่าเสร็จนะครับ เสร็จในระดับหนึ่งนะฮะยังไม่เสร็จทั้งหลังยังเหลือหลังคาแล้วก็ <laughs> ตกแต่งภายในอีกเยอะ โอเค ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ Minecraft Hardcore Survival ของเรานะฮะก็ไว้มาต่อกัน part หน้านะผมจะไปสร้างบ้านให้เสร็จก็จะไม่มาสร้างอีกแล้วแหละเดี๋ยวคุณผู้ชมจะรำคาญนะสร้างบ้านกัน2 part แหละนะครับก็เดี๋ยวจะไปสร้างให้เสร็จนอกรอบแล้วกันนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ที่เราจะอยู่กินอยู่นอนกันตลอดไปนะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็นะฮะขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามรับชม นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ สแลป ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย